เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัฏสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยายของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
พระพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ แปลความว่าโจรผู้มีความชั่ว ถูกเขาจับได้ซึ่งหน้า ย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนฉันใด ประชาผู้มีความชั่วละไปแล้ว ย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนในโลกหน้าฉันนั้น ความหมายที่แปลไว้ตรงตัวชัดเจนเข้าใจได้ โดยไม่ควรมีข้อสงสัย โจรผู้ร้ายที่ทำความชั่ว คือที่ลักขโมยปล้นจี้ทำร้ายทำลายเขา เมื่อถูกจับได้ย่อมเดือดร้อน ย่อมต้องได้รับทุกโทษหนักเบาต่างๆกัน ตามความหนักเบาของความชั่วความผิดที่เขาได้ทำไว้ ผู้ที่ทำความชั่วทั้งปวง เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว คือตายแล้ว ย่อมได้รับความทุกข์เดือดร้อน เพราะความชั่วที่ตนได้ทำไว้ในโลกนี้ มีผู้คนเป็นจำนวนไม่น้อยที่ปฏิเสธโลกหน้า ว่าโลกหน้าไม่มี ละโลกนี้ไปแล้ว ตายไปจากโลกนี้แล้ว ก็ไม่ต้องไปอยู่ในโลกหน้าโลกไหนอีกต่อไป เป็นอันจบสิ้นกันเพียงในโลกนี้เท่านั้น ความทุกข์ความเดือดร้อนที่ตนจะต้องได้รับในโลกหน้า เพราะการทำความชั่วความไม่ดีหามีไม่ หมดสิ้นกันเพียงในชาตินี้ในโลกนี้เท่านั้น และขณะเดียวกันก็มีผู้คนเป็นอันมากเชื่อว่าแม้จะมีโลกหน้าชาติหน้า แต่เมื่อตนละโลกนี้ไปแล้ว ถึงจะไปเกิดใหม่ในโลกหน้าชาติหน้า ก็ไม่เดือดร้อน เพราะตนย่อมไม่รู้ตัวแล้วว่าตนเป็นใคร เคยเกิดเป็นอะไรต่อมิอะไรมาในโลกก่อนชาติก่อน เช่นนี้ก็ไม่น่าห่วงใยในความสุขหรือความทุกข์ที่จะได้รับในภพหน้าโลกหน้า เป็นคนละคนไปกับตัวเราในภพนี้โลกนี้เสียแล้ว พระพุทธภาษิตเบื้องต้นนั้น แม้จะแปลความรวมความก็หมายถึง ว่าคนชั่วคนทำกรรมไม่ดี รวมถึงโจรร้ายทั้งหลายนั้นด้วย เมื่อยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อน เมื่อละโลกนี้ไปมีชีวิตในโลกหน้าก็ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อน ถ้าไม่กลัวความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกหน้า ก็ควรกลัวความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกนี้ เพราะต้องมีแน่ ท่านกล่าวถึงเพียงความเดือดร้อนของโจรที่ถูกจับได้ แต่ความจริงแม้ยังไม่ถูกจับได้ โจรผู้ทำความชั่วก็ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ก่อนแล้ว ผู้ทำความชั่วทั้งปวง แม้จะยังไม่มีผู้รู้เห็น ตนเองรู้ตัวอยู่ที่จะให้มีใจเป็นสุขสบาย เหมือนไม่ได้ทำความชั่วย่อมเป็นไปไม่ได้ กำลังแรงของความชั่วนั้นมีจริงมีแน่ และมีอยู่ตลอดเวลา ส่งผลไม่หยุดยั้ง ความสบายใจของคนผู้ทำความชั่วมีไม่ได้สม่ำเสมอ เพราะแม้จะเป็นคนชั่วเพียงไร ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สำนึกในความชั่วของตนเสียเลย เมื่อสำนึกในความชั่ว สำนึกในความผิดร้ายที่ตนทำลงไป ก็ย่อมเป็นทุกข์เดือดร้อนหวั่นเกรงผลของความชั่ว แม้ผู้ไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าโลกหน้า ไม่กลัวความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกหน้า ก็ต้องกลัวความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกนี้ ตรงกันข้ามกับคนไม่มีความชั่ว ย่อมไม่มีความทุกข์เดือดร้อน ทั้งด้วยใจของตนเอง และทั้งด้วยกายที่จะต้องได้รับ สำหรับผู้ไม่เชื่อว่าภพหน้าโลกหน้ามี หรือเชื่อว่าถึงมีภพหน้าโลกหน้า แต่ตนก็จะจำไม่ได้แล้วว่าตนเป็นใคร มาจากไหน แม้จะมีทุกข์เดือดร้อนในโลกหน้า ก็ไม่ใช่เราคนเดียวกันนี้ แต่จะเป็นคนละคน เป็นคนใหม่ที่ได้รับทุกข์นั้น แล้วจะเกี่ยวข้องกับเราได้อย่างไร ผู้มีความคิดเช่นนี้ แม้ไม่พิจารณาให้รอบคอบด้วยดี ก็ดูเหมือนจะเป็นจริง เราทุกคนในโลกนี้ไม่ได้รู้เลยว่า เราเคยเกิดมาก่อนในโลกที่ล่วงแล้วในสภาพอย่างไร เป็นใคร ทำดีทำชั่วมาอย่างไร เราเป็นคนใหม่จริงๆ สุขทุกข์ที่เราได้รับในโลกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกหน้าโลกหลังอย่างไร เมื่อจะคิดเช่นนี้ก็ควรคิดให้ลึกซึ้งละเอียดละออด้วยว่า แม้เราจะเป็นคนจำอดีตในชาติก่อนไม่ได้ แม้เราจะเป็นผู้เพิ่งมีชีวิตขึ้นในชาตินี้โลกนี้ แต่เมื่อมีความทุกข์เดือดร้อน เราเป็นทุกข์เดือดร้อนหรือไม่ หรือว่าเมื่อเราจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยเกิดเป็นอะไรมาในภพชาติก่อน เราก็ไม่รู้สึกรู้สมกับความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งหลาย ที่ต้องได้รับด้วย ความจริงก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ทุกคนที่จำไม่ได้ ไม่รู้เลย เมื่อตนเคยเกิดมาก่อนหรือไม่เคยเกิดมาก่อนก็ตาม เมื่อมาเกิดเป็นทุกข์ในชาตินี้ เราก็ต้องเป็นทุกข์ ในโลกหน้าก็จะเป็นเช่นเดียวกัน เราจะต้องเป็นทุกข์หรือเป็นสุขตามที่เราจะได้รับ ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้จากตัวเราก็ตามแล